ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารท่านผู้ชมครับปี 2554 น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ
ครับ
ยังให้หลายๆชีวิตมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเลยเปลี่ยนจริงๆนะท่านผู้ชมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนจากอาชีพหนึ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งอย่างเช่นแขกรับเชิญของผมในวันนี้
ครับผม ครับ
ครับ
เธอมีชื่อเล่นว่าปุ๊ก
ครับ
ปุ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของร้านโกหยีขนมจีบต้ม
ครับ
ซึ่งเป็นขนมจีบต้มเจ้าที่ดังที่สุดในประเทศ
ครับ
ครับ
และจริงๆผมเคยถามเธอแล้วว่ามันมาได้ยังไงท่านผู้ชมก็คงสงสัยว่าเวลาที่เขาทำขนมจีบเขานึ่งกันทั้งนั้น
ครับ
ทำไมของเธอถึงได้
ใช่ฮะ
ทำไมนั่นน่ะสิ
ต้มเพราะ คุณพ่อของเธอเป็นเชฟอยู่ที่อังกฤษ
อ๋อ
วันหนึ่งเธอคิดว่าเธออยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างและแปลกออกไปในตลาดเธอโทรไปถามคุณพ่อเธอและถามคุณพ่อว่าจะทำอะไรยังไงได้มั้งคุณพ่อบอกทำอันนี้สิ เลยกลายเป็นขนมจีบต้มที่โด่งดัง
โอ้โห
มันไม่ได้อยู่ดีๆมันมาเองไม่ได้อยู่ดีๆที่ว่าเอ้ยนึกแล้วก็นั่งเทียนแล้วคิดเอาพ่อเป็นเชฟแล้วพ่อสอนว่ามันมีวิธีการนี้อยู่ลูก
ครับไม่ได้
อ่ะ
แต่ลูกต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วมันจะได้อย่างนี้
ครับ
ครับ
วันนี้เธอจะมาสอนเราทำขนมจีบต้มไส้กุ้งไข่เค็ม
ครับผมโอ้โห
ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำอีกเหมือนกัน
advance กันไป
ไม่มีใครทำและรสชาติมันออกมา perfect มากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าของโกหยีที่อร่อยที่สุดเลยนะครับคือน้ำจิ้ม
โอ้โห
น้ำจิ้มโกหยีนี่สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธนวันสิโนรัตน์จากร้านโกหยีขนมจีบต้มครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ปุ๊กสวัสดีปุ๊กสวัสดี
ขายดีขายดี
เราพูดถูกไหมปุ๊ก
ถูกค่ะ
ถูกต้องตามนั้นจริงๆแล้วมันย้อนกลับไปจริงๆแล้วมันทำให้เห็นว่าชีวิตเรานี่มันแตกต่างมากๆเลยนะ
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นคนทำอันนี้เลยนะ
ครับ
ไม่ค่ะ
เมื่อก่อนอาชีพคือ
คือ
เป็นพนักงาน
เป็นพนักงานค่ะ
อ๋อ
บริษัทธรรมดานี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วน้ำท่วม
น้ำท่วมค่ะ ไปทำงานลำบากมากก็เลยลาออกเลยแล้วกัน
จริงๆจริงๆมันท่วมนานนะจำได้ไหมมันท่วมนาน
นานนะโอ้โห
กัน
นาน
นานหลายเดือนครับ
ปีนั้นบ้านผมไม่มีอะไรเหลือเลยท่านผู้ชม
โอ้ยเหลือ
บ้านผมมันท่วมขึ้นมาอย่างนี้เลย
อ่าคิดว่าเราทำความสะอาดบ้าน
โอ้โห พอน้ำไปเราทำหนักกว่าเดิมอีก
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะเพื่อเป็นอุทาหรณ์เล่าสนุกสนุกนะท่านผู้ชมเรื่องมันผ่านไปแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมผมทำบ้านเสร็จทำไม้ใหม่หมดเลยทั้งหมดเลยและเฟอร์นิเจอร์ไม้ใหม่หมดทั้งบ้าน
ครับ
ครับ
แล้วมันท่วม
อือหือ
ทำวันนี้เสร็จอะวันที่เสร็จวันนี้เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เข้าอยู่บ้านสวยๆเฟอร์นิเจอร์สวยมากเลย
อ่า
ไม้สักทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วมันท่วม
แล้วมันท่วม
พังใหม่หมดเลยทำใหม่หมดทุกอย่างเลย แต่นี่ก็คือชีวิตแล้วมันชีวิตไม่ได้เปลี่ยนผมคนเดียวเปลี่ยนเขาด้วย
ครับ
วันนี้ก็จะมาสอนทำสิ่งนี้แต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากจะพบกับโกหยีขนมจีบต้มท่านไปครัวคุณต๋อยยกทัพทุกครั้งเจอไหม
ครับ ทุกครับทุกครับ
เจอค่ะ
เจอ
เจอ
แน่นอน
ทุกครับ
ทุกทัพและนอกจากนั้นท่านยังสามารถสั่งซื้อเธอได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้
ครับ
ได้ค่ะ
ว่าเธอทำขายทางออนไลน์ด้วย
ออนไลน์ก็มี
ด้วยค่ะ แล้วก็มีหน้าร้านประจำด้วยค่ะ
อยู่ที่
เอ็มควอเทียเอ็มโพเรียมนะคะ เดอะมอลล์งามวงวานเดอะมอลล์บางกะปิค่ะสี่
โอ้โหลาก่อนเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โห
มันเยอะมากครับ
เห็นไหมน้ำท่วมครั้งนั้นเกิด เกิดโอกาส
ชีวิตไง
แต่โอ้
ตอนนี้มีโควิด
ใช่
ตอนนี้มีโควิด -19 สร้างโอกาสกับชีวิตเราสิครับ
ครับ
ผมเชิญเธอมาวันนี้ให้เห็นว่าวันนั้นณวันนั้นนะท่านผู้ชมตอนที่น้ำท่วมใหญ่ของเราโอ้โหชีวิตมันเปลี่ยนจริงนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยน
คนกรุงเทพเปลี่ยนเลยลำบากจริงท่านผู้ชม
ลำบากมาก
เอาพูดถึงลำบากขอนิดนึงอ่ะ
ได้
ได้
หนูเนี่ยหงุดหงิดมากเลยปี 5
นิดเดียวพอแล้ว
เฮ้ย
ยัง
ยังไม่รู้ไอ้ใหญ่หน่อย
ปี 54 ตอนน้ำท่วมเนี่ยทำอะไรก็ลำบากอย่างเดียวที่หนูลำบากมากๆเลย
ทำไมฮะ
คือ
คือหนูรดน้ำต้นไม้ไม่ได้อ่ะ
เราไปคุยเรื่องขนมจีบ
ใช่ดีมากหรือขออนุญาตผมขอตบสักทีหน่อยได้ไหม
ดีกว่า ได้ อันนี้อนุญาตกันหมดแล้ว
อย่างนี้น้ำท่วมกี่ครั้งก็เหมือนเดิมฮะ ไม่เปลี่ยน
เอาละฮะเพราะฉะนั้นจริงๆเรามาดูกันเลยว่าเวลาที่ชีวิตมันเปลี่ยนมันต้องมีความพยายามมีความอุตสาหะและมีความตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นขนมจีบต้มไส้กุ้งไข่เค็มของเธอเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
มา
นี่ครับนี่บ้านเธอนะครับนี่นะครับและนี่ก็ทำกันที่บ้าน แล้วก็นี่คือเครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
อันนี้จะเป็นกุ้งขาวนะคะแล้วก็ไปล้างแช่แห้งนะคะแล้วก็นำมาบดให้ละเอียด
เท่าไหร่คะ
500 กรัมค่ะ
500 กรัมกุ้งขาว
ค่ะกุ้งขาว500
ค่ะ
กรัม
ค่ะนี่บดให้ละเอียดอย่างนี้นะคะแช่แห้งมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาบดมันจะได้เนื้อแห้งๆแล้วตามด้วย
ค่ะแล้วก็หมูบด50 กรัมค่ะ
หมูบดใส่50 กรัมนะครับ
ค่ะ
เอามารวมกับกุ้งที่เมื่อกี้เราบดไว้500 กรัม
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกุ้งแก้วด้วยนะคะตัวนี้ก็500
เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
กรัมเหมือนกันค่ะ
กุ้งแก้วก็500 กรัมแต่ไม่ต้องไปบดกุ้งแก้วไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
ครับแล้วก็แห้วบดอีก
แห้วบดอีก20 กรัมค่ะ
20 กรัม
ตัวนี้จะเป็นสามเกลอนะคะก็1ช้อนชา
ครับสามเกลอเธอนี่เด็ดจริงๆท่านผู้ชมแล้วก็น้ำมันหอยอีก
น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะค่ะ
1ช้อนโต๊ะ
ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะค่ะ
ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำตาลทรายอีก1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างแล้วก็น้ำมันงาค่ะ1ช้อนชา
ครับ
จะช่วยเรื่องความหอมนะคะแล้วก็นำไปผสมให้เข้ากันประมาณ 2-3 นาทีใช่ค่ะเนื้อจะ
แล้วตีจนเหนียวเลย 2-3 นาทีใช้เครื่องตีเงี้ยท่านผู้ชมมันจะเหนียวเข้ากันเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมนี่ครับอู้นี่เห็นไหมออกมามันเหนียวเลยใช่เลยเนื้อเข้ากันเลยนะครับ
ค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะประมาณอย่างน้อย2-3ชั่วโมงให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี
ใช้เวลาหน่อยตรงนั้นกับมันนะครับแช่ไว้ประมาณ
ใช้เวลาค่ะ
2-3 ชั่วโมงนะครับหลังจาก 3ชั่วโมงผ่านไป
ใช่ค่ะ 3 ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็นำมา
ครับ
ห่อกับ
ครับ
ไข่เค็มนะคะตัวนี้ไข่เค็มที่เราเตรียมไว้หั่นเป็น1/4
ครับ
จ้ะแล้วก็ นำกุ้งที่เราผสมไว้เนี่ยมาปั้น
นี่ครับ นี่ครับแม้แต่เธอห่อชำนาญเหลือเกินนะผมทำอย่างนี้ไม่ได้เสร็จแล้วก็เอาไปต้มใน
ลูกใหญ่ ต้มในน้ำเดือด
เดือดเลยใช่ไหมฮะ
เดือดจัดๆเลยค่ะ
เดือดจัดๆเลยต้มนานประมา
5นาทีค่ะ
ณไม่เกิน5นาทีนะครับ นี่ครับ ออกมา
ค่ะ
เป็นแบบนี้
สุกแล้ว
สุกแล้วครับสุกแล้วครับ
เราก็โรยน้ำมันงานิดนึงนะคะเพิ่มความ
ต้องฉีดน้ำมันงานะท่านผู้ชมจะเพิ่มความหอมเวลากินจริงๆแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มของเธอ
ค่ะ signature ของร้านเลยค่ะซีฟู้ด
โอ้โห signature จริงๆเลยฮะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยขนมจีบต้มไส้กุ้งไข่เค็มครับ
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่ฮะนี่อย่างนี้เลยนี่คุณโก้ทำสดๆขึ้นมาเลยนะฮะ
สดๆเลยครับสดๆเลย
นี่เชฟ
ที่คุณโก้ทำนี่ถูกต้องว่ะฮะต้มอย่างนี้ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ที่คุณพ่อแกส่งมาจากออกฟอร์ดเลยที่ลอนดอน
อ๋อเหรอฮะนี่อ๋อเหรอ
นี่ฮะ
นี่
พูดไทยได้ไหมฮะ
อันนี้ใช้ได้จริงใช้
อะไรนะ
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะสุกแล้วค่ะ
ได้ สุกแล้วเห็น
ค่ะ
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
ไหมเห็นไหมนี่
ผ่าให้ดูข้างในหน่อยได้ไหม
ได้
ได้ผ่าดูสิ
ทำไม
ท่านผู้ชมครับมันมีเคล็ดลับจริงๆนะฮะในการทำของเธอเนี่ยที่เธอของเธออร่อยมากๆคือสามเกลอของเธอถึงจริงๆมันได้รสชาติจริงๆนะแล้วก็สุดท้ายจริงๆเนี่ยจริงๆมันต้องฉีดด้วยน้ำ
ค่ะ น้ำมันงา
น้ำมันงา
มันงาหน่อยมันจะหอมเวลากินสดๆมันจะหอมมากเวลาเราไปกินที่ร้านเนี่ยแล้วก็น้ำจิ้มของเธอเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมไม่ว่าใครก็พูดนี่ฮะเนี่ยผ่ามาแล้วเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม
อ่าฮะ อยู่ตรงนี้ได้
โอ้โหดูไข่แดงแล้วดิ
สวยเห็นไหมฮะ ดูไข่แดงเห็นไหมฮะ มันไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะท่านผู้
เอาอะไรครับนี่เอาอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชมเป็นไข่เค็มซึ่งเป็นไข่แดงนะครับ
วุ่นวายไปหมด
อ๋อทวนกลับไปนิดนึงได้ไหมครับเมื่อกี้เราเห็นแวบๆคือใช้กุ้งสองอันใช่ไหม
ได้ครับ สองชนิดครับ
ใช่ค่ะจะมีกุ้งสดกับกุ้งแก้วค่ะ
สองชนิด
ครับ
คุณสมบัติจะแตกต่างกันถ้ากุ้งสดเนี่ยจะทำให้เนื้อเหนียว
ครับ
แล้วก็ได้กลิ่นหอมของกุ้ง
กุ้งขาวหมายถึงกุ้งขาวกุ้งขาว
ค่ะกุ้งขาวใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นกุ้งแก้วเนี่ยจะได้เนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน
เข้าใจ
ใช่ค่ะ
มันจะแตก
เลยทำไมยกทัพคนต่อคิวร้านพี่
มันต้องต่ออยู่แล้วครับพวกเรายังไปต่อเลยครับจะไปเป็นนับภาษาอะไร
โอ้โห แล้วตอนเราออกยกทัพนะคุณผู้ชมครับของพี่ปุ๊กเนี่ยคือเขาจะทำสดนะหมายถึงว่าจะมีขายแบบสำเร็จอยู่อีกนิดเดียวเองที่เหลือก็จะเอามาปั้นปั้นสดแล้วก็ต้มต้มต้มยกขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลย
หอมไหมอ่ะ
เป็นไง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 
น้ำจิ้มกับน้ำมันงาอร่อยมาก อร่อยเหลือเกิน
เดี๋ยวว่า
ร้อนๆอ่ะ
เงียบหมดเลยอ่ะ
คุณผู้ชม
มันอร่อยจริงๆฮะ
อร่อยจริง
ฟินมากแล้วร้อนมีความสุขมาก
โก้รู้ไหมมันอร่อยเพราะโก้ต้มได้เก่งแน่นอน โก้ต้องเป็นมือต้มแน่นอน
ไม่ใช่ครับ
โก้นี่คงเป็นมือต้มตุ๋นนะท่านผู้ชม ไม่ได้ต้มอย่างเดียว
ครับ
ฮะ
หนูจะบอกเลยนะครับว่า
โอ้โหอร่อย
อันนี้กระติบนะครับหนูอยากพูดดังทางร้านนะทำมารสชาติธรรมดามากแต่ว่าฝีมือการต้มของหนูเนี่ย
การต้ม เห็นไหม ต้องบอกมือให้เลย ถ้าเรื่องต้มตุ๋นนะครับขอให้บอกไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ถูก
ท่านผู้ชมคิดดูแล้วกัน
อร่อยมาก
กระบองเพชรต้นหนึ่ง3 บาท
ไม่
ขาย 3,000 อย่างนี้เรียกอะไรท่านผู้ชมฮะ
ครับ จริงๆไม่ใช่3 บาท
เท่าไหร่ครับ
แล้วอาบอกมันขาย
เท่าไหร่ฮะ
3,000 เนี่ยเวลาอาให้ข้อมูลที่ผิดหนูก็ผิดนะครับอา
ทำไมครับ อุยแต่ขอโทษครับขอโทษ
ต้นละ 3 บาทจริงแต่หนู
จริงๆนะ
ครับ
มาขาย 3,500 ครับผม
อ๋อแต่ว่าโอเค
นี่อันนี้คือหน้าตาของลูกเขาเรียกขนมจีบต้มเขานะฮะถ้าดูกันเทียบกับฝ่ามือนะผมลูก
อร่อย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะ ลูกใหญ่มากนะเป็นแบบนี้เลยนะ
มันเป็นความอร่อยที่ท่านต้องลองนะฮะ
อร่อยมากคุณผู้ชม
คุณปุ๊กถ้าสั่งไปเนี่ยแล้วมันเย็นเราก็ต้มอีกทีหนึ่งได้ถูกไหม
อร่อย
ได้ค่ะต้มอีกทีหนึ่งต้มน้อยๆประมาณสักคือตั้งน้ำให้เดือดจัดแล้ว
แต่ต้มน้อยๆ
เดือดจัดเลย
ก็ลงไป 2 นาทีค่ะ
2 นาทีนะ
เ
ค่ะ
ฮะ
ราเก็บไว้ได้กี่วันพี่ปุ๊ก
อร่อยเหมือนเดิม 4 วันในตู้แช่ธรรมดาช่องธรรมดาค่ะถ้าในช่องฟรีซก็2
ช่องธรรมดา
สัปดาห์ รสชาติเหมือนเดิม
นะฮะ
อร่อยมากผมเคยกินของพี่แล้ว โดยเฉพาะไอ้ขนมจีบต้มไข่เค็มอะไรของพี่นะ
เออ
เมนูนี้มันอร่อยจับใจ
อุ้ยตายแล้ว
อ้าวเหรอยังไง
เมนูนี้ครับคุณผู้ชมร้านโกหยีขนมจีบต้ม เมนูขนมจีบต้มไส้กุ้งไข่เค็ม
เออ
รับเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้ยพี่ตุ๊ก
ดีใจด้วยนะ
โอ้ยินดีเฮ้ยมันอร่อยมาก
ดีใจด้วย
อร่อยมาก
จริงๆ
ค่ะ
มันเป็นความคิดที่มาจากไหนยังไงได้เนี่ย
อร่อยอร่อย
คือ
เธอคิดยังไงอยู่ดีเธอเอาไข่เค็มไม่ใส่
ลูกชายชอบทานไข่เค็ม
ลูกชายชอบทานไข่เค็ม
แล้ว เขาก็จะบอกว่าแม่ขอหนูสักเมนูหนึ่งเป็นกุ้งสับไข่เค็ม
อ๋อลูกชายอยากได้
อ๋อ โถดูสิได้ดีเพราะลูก ลองดูนะท่านผู้ชมพบเธอได้ในครัวคุณต๋อยยกทัพทุกทัพนะฮะและที่สำคัญที่สุดเธอก็มีร้านของเธอเองอยู่แล้วตั้ง
ครับ
4-5 ร้านด้วยกันนะครับ
ใช่ฮะ
ผม
ไปที่ไหนก็เจอเธอครับ
เจอแน่นอน
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธนวันขอขอบคุณร้านโกหยีขนมจีบต้มขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาตลอดลาไปก่อนเวลามันหมดแล้วและเดี๋ยวของก็จะหมดตาม
หมดเหมือนกันหมดกัน
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราไปกันที่ราชพฤกษ์เหมือนท่านอยู่บ้านจริงๆอาหารมันบ้านๆสุดๆ
เขามีหลากหลายเยอะแยะมากมาย
เหมือนตอนที่เรากินตอนเด็กๆเลย
อ๋อเหรอครับไม่ใช่ของร้านของออมสินหรือว่าสตางค์ครับเป็นร้านของคุณไตรภพครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ คั่วทะเลไข่เค็มไข่เยิ้มครับ
มันเป็นความเยอะที่มันเข้าท่ามันลงตัว
ความแตกต่างของไข่เค็มที่เข้าไปดีเนี่ยมันกลั้วเข้ากับเส้นผัดที่แบบว่าหอมมาก
มันเป็นคั่วสไตล์ครัวคุณต๋อยแล้วคุณไม่ลองได้ยังไง
โอ้โห